แฟนเพจ Facebook Twitter หรือ X ชื่อเดียวกัน FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ค่ะ และแน่นอนว่า ห้าโมงครึ่งแบบนี้คุณผู้ฟังคะนะ ติดตามกันต่อเลย ช่วงของเจาะจุดแจมเราได้เดินทางด้วยกันต่อนะคะ ภาพรวมของการจราจรสำหรับชั่วโมงนี้นะ แล้วก็ภาพรวมการเดินทางต้อนรับกลับกรุงกันด้วย กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ฟังไว้นะคะว่าเข้าสู่ห้าโมงกว่าๆห้าโมงครึ่งแบบนี้เจาะจุดแจมค่ะ
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหน ร่วมแจมไปกับเรา ดีเจตั้มวีรยุทธ์ยิ่งยวด และเจนจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
ดีเจตั้มวิริศยิ่งยวดและเจ้าจิตพิสุทธิ์ชัยพฤกษ์กูลทั้งคู่ไม่อยู่นะคะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ฮะ
ไม่อยู่ทั้งคู่นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันธนิการและน้องตั้มนพรัตน์นะครับต้อนรับน้องตั้มด้วยสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับคุณอนิกาครับสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะฮะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อ่า ไลฟ์กันแล้วเช่นเดิมห้าช่องทาง แอดมาที่
ครับผม
FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วย
นะอ่ะมาดูภาพรวมการจราจรวันแม่วันหยุดวันนี้นะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม
ช่วงเย็นแบบนี้ด้วยเนาะการเดินทางเนี่ยเริ่มคับคั่งกันเข้ามาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะทั้ง
ถูกครับ <coughs> ใช่ ครับ
ในเมืองนอกเมืองเนาะและที่สำคัญแฟนๆนะที่ถามถึงคุณเจนจิตพิสุทธิ์แล้วก็คุณตั้ม
อืม ครับ อืม
ลาทั้งคู่
ก็เขาบอกแล้ว
ใช้วันหยุดวันหยุดใช่ไหม
เขาบอกแล้วเขาบอกไว้เกริ่น
กันแล้วอืม เกริ่นไว้
เกริ่นไว้แล้วว่าเขาจะไม่อยู่
นะ
แล้วเขาก็ไม่อยู่กันทั้งคู่
ถูกต้อง
แล้วก็ให้คุณนอนิกามา
แทน
นะฮะใช่
แล้วคุณก็
ก็แทนแทนพี่เจนนะฮะ
แทนด้วย วันนี้แทนทั้งคู่ จราจรเจาะจุดแจมกัน
ครับ
จะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้น้องตั้มจะเริ่มที่ไหนก่อน
ก็เดี๋ยวดูในพื้นที่กรุงเทพกันก่อนนะในพื้นที่กทมกันกันก่อนก่อนที่จะไปไล่ดูพื้นที่รอบนอก
อืม ค่ะ
นะสำหรับรถที่ทยอยเดินทางกลับเข้ามาทางกทมนะฮะภาพรวมในเมืองก่อนแล้วกันเช็คภาพรวมในเมืองก็ยังเป็นโซนเดิมๆนะโซนเดิมที่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันที่ทำงาน
ก็ยังติดอยู่
ก็ยังคงหนาแน่นนะก็จะเป็นรอบในอย่างพื้นที่ทางฝั่งของพระรามหนึ่งปทุมวันเฉลิมเผ่า
อืม ค่ะ
ชิดลมเพลินจิตราชประสงค์อันนี้เข้าออกการเดินทางก็ยังดูมีปริมาณรถมากแต่อาจจะไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับทุกวันนะก็ยังมีกระทบอยู่บ้างนะครับส่วนทางฝั่งที่จะเชื่อมต่อออกมาทางพระรามหนึ่งเองอย่างราชดำริที่มาจากทางศาลาแดงเองเนี่ยตอนนี้ก็ดูแน่นๆออกมาทางแยกราชประสงค์นะท้ายสะสมอยู่ตรงช่วงใต้
อืม ค่ะ อืม
บี ที เอส ราชดำรินะฮะส่วนต่อเนื่องครับที่จะออกไปทางประตูน้ำเองมีชะลอตัวนะผ่านที่บริเวณแยกประตูน้ำเท่านั้นแล้วก็จุดเดิมที่ยังคงย้ำการเดินทางเพราะว่ายังมีแนวเบี่ยงจราจรนะช่วงเส้นทางราชปรารภที่จะออกไปทางใต้ด่วนหมอเหลงนะตรงแยกหมอเหลงเนี่ยแหละที่มีเบี่ยงจราจรเรื่องของแนวการก่อสร้างที่เราก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ย้ำประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะฮะแต่การจราจรต้องบอกว่ายังแน่นอยู่นะคุณอนิกา
แน่นนะ
ใช่ใช่ท้ายก็ยังอยู่ที่บริเวณแยกประตูน้ำ
อืม ค่ะ
เป็นข้อมูลกันแต่ว่าถ้าพ้นมาแล้วเนี่ยโอเคนะกลับกันที่มาจากสามเหลี่ยมดินแดงเองก็ตอนนี้ท้ายสะสมอยู่ตรงข้ามกับซอยรางน้ำขณะที่ทางฝั่งของเพชรบุรีด้านขาออกที่มาจากทางอุรุพงษ์มาทางราชเทวีไปทางประตูน้ำก็ตรงนี้ก็มีเรื่องของแนวการก่อสร้างนะครับทำให้เพชรบุรีด้านขาออกท้ายยังกระทบอยู่ที่บริเวณปากซอยเพชรบุรีซอยสาม
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางฝั่งเพชรบุรีด้านขาเข้าเองเนี่ยจะมีชะลอตัวผ่านแยกประตูน้ำนะท้ายสะสมอยู่ตรงเพชรบุรีตัดชิดลม
อืม
อันนี้รวมๆว่าในเมืองก็ยังเป็นจุดเดิมนะที่ยังคงแน่นๆกันอยู่นะครับณเวลานี้นะคุณนนิกาครับผมอืม
อืม ค่ะ อืม นะในรอบในนะนะคะ
ครับผม
แล้วก็แวะมาทักทายกันหน่อยคุณไพรัตน์เผ่าพานสวัสดีน้องตั้มน้องวันนี้
ครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณชายต้นทักทายมาเหมือนกัน สวัสดีครับ เนาะ วันแม่วันนี้ไปไหนกันบ้างคะ
อืม
เดินทางกันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังอยู่ในท้องถนน
ครับ
หรือว่ารอติดตามเราอยู่นะ ขอบคุณมากๆเลย
ใช่
ให้ข้อมูลกันมาด้วย
ก็ สามารถสอบถามสภาพจราจรกันได้หรือว่าให้ข้อมูลกับเพื่อนร่วมทางกันได้เข้ามาพูดคุยกันนะในช่วงวันหยุดยาวเป็นวันหยุดวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับเข้าสู่โหมดปกติ
ถูก นะคะ อืม วันพรุ่งนี้นะคะ
อืมก็ต้องทำงานกันตามปกตินะฮะ
ทักทายทางช่องทาง YouTube ด้วยคุณธเนศนะคะสวัสดีทุกท่านเลยที่เดินทางด้วยกันอยู่
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อสักครู่พี่ฝากเรื่องนี้ไว้ ไฟไหม้ อยากอัปเดตล่าสุดละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามพันไปว่ามีรับแจ้งไฟไหม้
อืม
ชุมชนวัดตโนดมหาสวัสดิ์ที่ถนนราชพฤกษ์
ครับ
นะคะ บางกรวยนนทบุรี แล้วเจ้าหน้าที่กับอาสาสมัครก็เข้าไปตรวจสอบให้
ครับ อืม
คืบหน้ายังไงแล้วบ้าง
อ่าก็เดี๋ยวเราดูตามภาพด้วยท่านใดที่ชมไลฟ์กันอยู่นะฮะก็ขึ้นภาพไปแล้วนะสำหรับ
ค่ะ อ๋อมีคลิปให้ด้วย
กรณีเหตุเพลิงไหม้ ที่รับแจ้งเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาหลายสายสอบถามมาเหมือนกันเห็นว่ามีรถดับเพลิงเนี่ยเดินทางเข้าไปในเส้นทางด้านถนนราชพฤกษ์ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตลิ่งชันเข้าไปทางบางกรวยนะครับเอ๊ะทำไมถึงมีรถเยอะมากเราก็ตรวจสอบกันไปล่าสุดก็คือรับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนลักษณะเป็นชุมชนที่อยู่ตรงหลังวัดตโนดมหาสวัสดิ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
อืม
ซึ่งภายหลังเจ้าหน้าที่ถึงที่เกิดเหตุก็ได้ระดมกำลังนะในการฉีดน้ำสกัดแสงเพลิงเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นบ้านไม้ปลูกติดกันด้วย
อืม
นะครับเพลิงก็ค่อนข้างจะลุกไหม้รุนแรงเลยทีเดียวนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
จนสามารถควบคุมแสงเพลิงไว้ได้
อืม
นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนที่ถูกเพลิงไหม้เสียหายไปทั้งหมดเนี่ยหกหลังคาเรือน
ค่ะ
ในรายงานเรื่องของผู้ได้รับบาดเจ็บขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเข้ามาแล้วก็ในส่วนสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อมูลกันก่อนว่าโอเคเพลิงสงบเรียบร้อยแล้วนะครับอืม
อืม ค่ะ นะคะ เบื้องต้น นะคะ เผื่อใครเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ได้ร่วมแจ้งข้อมูลกันเข้ามาด้วยนะคะก็จะได้ทราบ
ครับ
ส่วนใครที่ผ่านไปแล้วโอ้อาจจะเห็นกลุ่มควันอยู่ก่อนหน้านี้อ่ะตอนนี้เพลิงสงบแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม
รายละเอียด
ถูกต้อง
เพิ่มเติมเรื่องของสาเหตุต่างๆ ความเสียหายต่างๆ ก็จะอัปเดตให้ทราบกันให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกันก่อนนะ
อ่าใช่ ครับ
สวัสดีคุณบีทาเก้นด้วยนะคะ ที่ทักทายกันเข้ามานะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เราอัปเดตในเมืองกันไปแล้ว ออกนอกเมืองหน่อยเลยไหมน้องตั้ม
ยังอยู่ในเมืองก่อน
ยิงในเมืองก่อนเหรอจะไปไหน
จริงๆจริงๆเข้าจริงคือมีหลายสายก็สอบถามว่าเนี่ยคือดูดูเหมือนว่าอาจจะยังรถไม่เยอะมากแต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังดูหนาแน่นอย่างทางฝั่งของกรุงเทพใต้กรุงเทพใต้เนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยพระรามสี่เองค่อนข้างจะดูหนาแน่นนะโดยเฉพาะทางฝั่งขาออกที่มาจากทางสามย่านอังรีดูนางออกไปทางแยกวิทยุนะครับ
อืม เส้นไหน ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม
ก็ไม่มีอุบัติเหตุหรือว่ารถจอดเสียแต่ว่ามีปริมาณรถที่หนาแน่น
แต่ รถเยอะ
ก็ผ่านแยกวิทยุไปแต่ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ดูแล้วโอเคแล้วนะถือว่าคลายตัวดีขึ้นนะดีขึ้นผ่านหลังแยกวิทยุตรงมาทางแยกพระรามสี่ก็ใช้การได้กลับกันรถที่มาจากทางฝั่งของพระโขนงกล้วยน้ำไทยเข้ามาทางแยกเกษมราษฎร์เนี่ยจะมีชะลอตัวที่บริเวณแยกเกษมราษฎร์แล้วก็เข้าไปทางตรงแยกพระรามสี่นะพ้นไปแล้วก็พระรามสี่ด้านขาเข้ามาทางวิทยุถือว่าดีบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินยังมีชะลอตัวอยู่ที่บริเวณแยกสุรศักดิ์ท้ายยังกระทบอยู่ที่เชิงทางขึ้นฝั่งธนนะพ้นมาแล้วสาทรเหนือออกไปทางแยกนรินทร์นะไปทางวิทยุก็ถือว่าใช้การได้ส่วน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฝั่งเจริญนครเย็นนี้เข้าออกใต้สะพานสาทรกับแยกคลองสาน
เป็นยังไงคะ
หนาแน่นฮะ
แน่นนะ ช่วงวันอาทิตย์ก็แน่น
ใช่ใช่หนาแน่น
จำได้เลยช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้แหละ
ครับ อืม
ช่วงวันอาทิตย์แน่นมากนะ เพราะว่าเดินทางไปห้างด้วย
ครับ
แล้วก็ตรงท่าเรือคลองสานด้วยตรงนั้นนะคะคึกคักมากเลยคุณผู้ฟัง
อืม ครับ ครับ อืมนะฮะอ่าก็ สำหรับที่รถพ้นจากใต้สะพานสาทรมาทางบุคโลก็ไม่มีปัญหานะส่วนรถที่มาจากทางฝั่งของถนนสมเด็จเจ้าพระยาจะเข้ามาทางแยกคลองสานเองอาจจะมีปัญหากระทบอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าก็รถจะแน่นๆหน่อยนะครับส่วนสะพานพระปกเกล้าเนี่ยมาทางแยกบ้านแขกมาทางวงเวียนใหญ่ตอนนี้กระทบนะฮะท้ายเนี่ยสะสมอยู่เชิงทางลงฝั่งธนเป็นข้อมูลกันจุดอื่นๆเท่าที่ดูกรุงเทพใต้นี่ก็พระรามสามดีวันนี้สบายๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพเหนือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อตอนนี้จุดที่มีชะลอตัวหน่อยคงจะเป็นสะพานข้ามแยกประชานุกูลเข้าออกรถมากยังเคลื่อนตัวตามกันได้พ้นไปแล้วก็ดีนะไม่มีปัญหาแยกเกษตรเองตอนนี้งามวงวานด้านขาออกดีฮะแต่จะกระทบตั้งแต่ช่วงก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกพงเพชรไปทางใต้ด่วนงามวงวาน
อืม อืม
ท้ายยังอยู่ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมส่วนกลับกันมาจากสะพานพระนั่งเกล้าเย็นนี้แน่นออกมาทางแครายเข้าใต้ด่วนงามวงวาน
ค่ะ
พ้นจากช่วงแยกพงเพชรเข้ามาทางแยกเกษตรก็ไม่มีปัญหาส่วนแจ้งวัฒนะ
เป็นยังไงคะ แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
ดูดีไหม?
ยัง แน่นๆนะฮะแน่นๆอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการเข้ามาทางหลักสี่มาทางวงเวียนบางเขนเพราะว่าอย่างที่ทราบกันบนสะพานข้ามวงเวียนบางเขนที่จะมุ่งหน้าไปทางรามอินทราเนี่ย
อื ม ค่ะ อืม
มีเรื่องของการทำงาน
อื
ในช่องทางเลนขวาแต่นี่ต้องบอกก่อนข่าวดีเพราะว่าทางผู้รับเหมาเนี่ยเขาบอกว่าโอเควันเนี้ย
ม ว่า เสร็จเร็วกว่ากำหนดเหรอ หรือยังไง?
ก็ดำเนินการช่องทางเลนขวาเดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวเทปูนอะไรก็จะแล้วเสร็จแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้
ค่ะ
จะโยกไปทำอีกหนึ่งช่องทางก็แปลว่าน่าจะเสร็จเร็วน่าจะมีข่าวดีที่เร็วขึ้น
อ้อ เหรออ๋อ
อืม
งั้นเดี๋ยวต้องอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ทราบมาว่า
ใช่
ก็เร่งดำเนินการให้แหละนะคะเนาะอืม
ถูกครับ ใช่ใช่ ครับผมนะฮะเป็นข้อมูลกันแต่ว่าพื้นราบ
เป็นยังไงคะ?
แจ้งวัฒนะอาจจะมีปัญหาเข้าวงเวียนบางเขนไปทางสะพานใหม่ที่ยังดูรถมากหน่อยหัวแถวเนี่ยอยู่ตรงช่วงซอยพหลโยธินห้าสิบเจ็ดก็คือจะเป็นรถที่มาจากทางพื้นราบแล้วก็มาจากอุโมงค์บางเขนที่ยังดูรถเยอะหน่อยนะครับพ้นไปแล้วออกไปทางสะพานใหม่ก็ถือว่าใช้การได้ดี
อืม เออดีเลย
นะครับอืมส่วนกรุงเทพตะวันออกก็เท่าที่ดูพระรามเก้าเอ่อแยกด่วนพระรามเก้าสองมาทางรามคำแหงยังโอเคนะรามคำแหงวันนี้ดูดีก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยผ่านตรงที่บริเวณแยกลำสาลีเท่านั้นนะครับอืม
ๆ อืม ค่ะ นะ ถือว่าได้เลยนะคุณผู้ฟังนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนี่ หลังไมค์เขากลัวฟ้ากลัวฝนกันมากเลย นะคะ
ฮะ
ใช่
<laughs> เหรอฮะ
กลัวฝนตกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอฮะ
วันนี้ แต่ว่ายังไม่พบกลุ่มฝนนะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
คุณมองออกไปสิ ฟ้าเริ่มครึ้ม ๆ แล้วไง
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ก็ก็มีคืมแต่ทีนี้ดูตอนสักสิบเจ็ดนาฬิกามีนะ
อืม มีเหรอ?
มีมีแต่กลุ่มข้างนอก
ใช่ รอบนอกไง <chuckles>
ก็กลุ่มข้างนอกเนี่ยก็จะมีแถวแถวโซนราชบุรี
ค่ะ
เอ่อเพชรบุรีวังมะนาวแล้วก็ทางโซนกาญจนบุรี
อืม
อันนี้มีอยู่แต่เขาเฉียงเฉียงขึ้นไปด้านบนน่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่เข้ามาตรงนี้นะ
นะ ยังไม่ได้มี ยังไม่มีแนวโน้มเข้ามากทมปริมณฑลคุณผู้ฟังค่ะ ยังเฉียง ๆ อยู่ด้านนอกนะคะ แต่ว่า
<chuckles>
ที่ย้ำให้กันก็คือกทมปริมณฑลที่เขามีการคาดการณ์เนี่ยอ่ะปีนี้
อืมครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ
อืม
นะ หลังก็เตรียมพร้อมกันเหมือนกัน
ครับ
และที่สำคัญเลยก็คือที่บอกว่าจะเพิ่มใช่ไหมคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะ
ครับ
นะคะ
อืม
อ่ะมาต่อน้องตั้มจะพาไปเจาะจุดแจมตรงไหนต่อคร
ก็เดี๋ยวเริ่มัเริ่มจะออกไปด้านนอกกันต่อ
บ
เห็นว่ามีสอบถามเข้ามาท่านหนึ่งจากคุณไพรัตน์ตลาดบางใหญ่ อ่า ต่างระดับบางใหญ่ตลาดบีบี
อ๋อนี่ไงนี่ไง ค่ะ
เอ่อ รถติดไหมใช่ไหม เมื่อกี้เห็นมีทางฝั่งกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับ
อืม
จากแถวแถว เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่เนี่ยเข้ามาทางต่างระดับบางใหญ่ อันนี้การจราจรดูหนาแน่นนะครับ ส่วนฝั่งกลับกันไปทางบางบัวทองดูแล้วยังเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นข้อมูลกันด้วย
ค่ะ อืม
เอ่อ อ่ะ ไปดูทางฝั่งพระรามสองก่อนแล้วกัน
ใช่พระรามสองติดเป็นกิโลกิโลเลยนะ
ใช่ จริงๆอ่ะไล่มา
อืม
รถที่มาจาก อ่า ภาคใต้
ค่ะ
มาจากทางชุมพรมาจากประจวบเองอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันว่าแถวโซนบางสะพาน
บางสะพานมีเอ่อทำ
ถูกครับ มีทำถนน มีทำทางอยู่ก็จะทำให้
ทำถนนอยู่นะคะรถติดหน่อย
รถติดถูกต้องครับ แล้วก็ถ้าพ้นมาแล้วเนี่ยเข้ามาทางเขตเพชรบุรีก็ดีครับ
ค่ะ
เอ่อ ต่างระดับวังมะนาว พระรามสองขาเข้ายังไม่มีปัญหาทีเนี้ยก็คือจะแน่นเลยก็คือรถที่จะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเข้ามาทางมหาชัยนะ
อืม
ท้ายเนี่ยตอนนี้ยังอยู่แถวแถวช่วงวัดบางตะคอยนะฮะ
ค่ะ
ก็แน่นอยู่ แต่พ้นพ้นตรงช่วงที่มีแนวเบี่ยงการก่อสร้างแล้วก็เข้ามาทางแสมดำบางขุนเทียนก็มีปัญหานะครับ
แน่นเลย อื
อืม นะฮะครับ
มนะ ทักทายด้วยสำหรับคุณวินัยนึกมั่นบอกไปไหนไปทุกที่บริการฟรีทั้งวันขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณไทท่านสายซิ่งสวัสดีครับรับฟังอยู่ครับขอบคุณมากๆเลยนะคะเดินทางเส้นทางไหนบ้างเนาะแบ่งปันข้อมูลเข้ามาได้นะคะพระรามสองก่อนหน้านี้
อืม ใช่ ครับ
เอ๊ะตรงไหนนะสิบกิโลเมื่อสักครู่ที่นาชิตรายงานนะคะเดี๋ยวให้น้องตั้มดูเพิ่มเติมให้ต่อแต่ว่าทักทายคุณวุฒิไกรหน่อยสวัสดียามเย็นทั้งสองท่านครับผม
อืม ครับ
ตอนนี้ผมอยู่พหลโยธินขาออกช่วงประตูน้ำพระอินทร์
ฮะ ครับ
การจราจรแถวนี้สบายๆทั้งสองฝั่งครับอ่าวันนี้เขาบอกว่ามีแดดอ่อนๆนะอากาศแถวนี้สามสิบสามองศาครับอืมแล้วยังแถมให้ด้วย
อืม ครับ
ว่าแถวประตูน้ำพระอินทร์มีฟ้าครึ้มเล็กน้อยครับนี่ไง
อ๋อโอเคได้ ยังไงขอบคุณคุณวุฒิไกรด้วยนะครับ
เริ่มฟ้าครึ้มแล้ว คุณชัดชัยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทักทายกันเข้ามาขอบคุณมากๆเลย
อืม ครับ
ไปต่อน้องตั้มเจาะจุดแจ้ง
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูทางฝั่งสายอีสานก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะ ทางฝั่งมิตรภาพ มิตรภาพเมื่อกี้ก็ดูแล้วยังมีแน่นๆอยู่เป็นช่วงนะ ช่วงแรกก็ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นก็คือแถวช่วงตลาดแคในเขตโนนสูงนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ค่อนข้างหนึบหนับเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น <coughs> ก็จะมีปัญหาตรงช่วงตลาดแคโนนสูงเข้ามาเนี่ย
อื ม
ตรงนี้รถเยอะพ้นมาแล้วก็ดีครับ แล้วก็จะไป มีปัญหาอีกทีนึงก็คือแถวแถวช่วงเข้าไปทางตัวเมืองโคราชนะครับพ้นมาแล้วก็ดูดีฮะไม่มีปัญหาทีเนี้ยมันจะมีชุดหนึ่งเลยที่แน่นๆเลยก็คือ
ค่ะ อืม
ตอนเนี้ยถ้าถามว่าท่านใด ไม่ได้ใช้ เอ็ม หก มาถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อน
ค่ะ นะเพราะว่า
เพราะว่าเอ็ม หก เริ่มมีท้ายแถวเยอะ
ช่วงทางออกนะคะ มิตรภาพ ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ Twitter มาที่ สวพ เก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ
ครับ
นี่ไง ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ช่วงทางออกปากช่อง
อืม
การจราจรติดขัดมีหางแถวมากกว่า
ก็
ห้า กิโล
ก็คุณผู้ชมที่ติดตามไลฟ์กันอยู่ก็ดูภาพที่ขึ้นได้นะฮะเป็นภาพมอเตอร์เวย์
ค่ะ
เอ็ม หก ที่ยืนยันว่าติดจริง
อืม
นะฮะติดจริงจังเลยเพราะว่าตรงจุดดังกล่าวเนี่ยยังมีปัญหาก็คือช่วง ลงตรงปากช่องที่เนี่ยที่ผมจะแนะนำว่าถ้ารถที่มาจากทางสีคิ้วหรือว่ามาเนี่ยแหละฮะใช้พื้นราบมาโอเคกว่าผ่านลำตะคองมาไม่มีปัญหาอันนี้
ทางออก ค่ะ อืม
confirm เพราะว่า
confirm นะ
คล่องตัวจริง
ค่ะ
คือพื้นราบไปอิจฉากว่าเลยนะฮะค่อนข้างแน่ค่อนข้างโอเคกว่าเพราะว่าถ้า
เนาะ
เอ็ม หก เนี่ยดูจากภาพคือมันไปได้ช้า
นะ คนขึ้นไปใช้เยอะเลยคุณผู้ฟังค่ะ
นะครับ
และทางออกปากช่องตอนนี้เนี่ย ติดยาวเลยเป็นกิโลเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใช้พื้นราบ
ครับ
มาได้ดีกว่านะคะอืม
ใช่ถูกต้องครับก็เป็นข้อมูลกันว่ามีท้ายสะสมนะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับทีนี้
ค่ะ
อ่ะมาแล้วจะเข้าเขตสระบุรีเป็นอย่างไรกัน
ไปต่อ
ตั้งแต่ฟาร์มโชคชัยกลางดงมวกเหล็กอันนี้แน่น
ค่ะ
หนาแน่นนะฮะแล้วก็เมื่อเห็นประมาณสักชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสระบุรีเองก็มีการเปิดช่องทางพิเศษในพื้นที่เขตมวกเหล็กนะครับเพื่อเร่งระบายรถที่มาจากทางนครราชสีมานะฮะตอนนี้ก็ดูแล้วอย่างที่บอกไปครับท้ายยังสะสมอยู่ใกล้กับแถวแถวฟาร์มโชคชัย
เปิดช่องพิเศษใช่ไหม ค่ะ
พ้นจากช่วงฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กมาแล้วเนี่ยถือว่าดีนะครับยังเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้าดูพหลโยธินในเขตทางสระบุรีเองก็จะมีรถเยอะเข้าไปทางช่วงต่างระดับพุทธฉายพ้นมาแล้วเข้าวังน้อยดีฮะไม่มีปัญหาเชื่อมต่อวงแหวนกาญจนาภิเษกเข้ามาทางด่านธัญบุรีก็ดูดีฮะจะมีแน่นๆก็คือเข้าหน้าด่านธัญบุรีหนึ่งนะพ้นมาแล้วก็เคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องส่วนพหลโยธินด้านขาเข้าก็ดูแล้วผ่านพระอินทราชาเข้ามาทางบางขันรังสิตดีนะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งที่แน่นจริงแน่นจัง
อืม อืม ค่ะ อืม ตรงไหนคะ
สายเอเชีย
สายเอเชียแน่นควบคู่กันมากับมิตรภาพเลยคุณผู้ฟังนะคะ
ถูกครับ อืมนะฮะสายเอเชียเองตอนนี้ถ้าดูจุดที่มีปัญหาก็คงจะเป็นทางฝั่งของขาเข้าช่วงพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
อืม บางปะอินยังติดอยู่ไหม ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าติด
ก็บางปะอินก็แน่นครับตอนนี้เข้ามาทางต่างระดับบางปะอินยังเคลื่อนตัวได้ช้าท้ายนี้ก็สะสมอยู่แถวแถวช่วงของโรงแรม เค เค Garden ก็
ค่ะ
นะฮะพื้นที่อยุธยาก็คือช่วงก่อนถึงนิคมไฮเทคอยุธยาเนี่ยแหละ
อืม
นะที่ยังมีปัญหารถติดขัดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลกันส่วนเส้นทางสายสามสี่เจ็ด
ค่ะ
นะฮะสายสามสี่เจ็ดเองตอนนี้ก็จะมีรถเยอะผ่านที่บริเวณแยกวรเชษฐ์ด้วยชุดหนึ่งแล้วก็รถที่จะออกไปทางฝั่งของทางหลวงหมายเลขสามสองหกสามหรือว่าเส้นทางอยุธยาเสนาเราจะเห็นภาพนะฮะว่ามีปัญหาคือเนื่องจากว่ามีแนวก่อสร้าง
อืม ใช่
นะครับ
อยุธยาเสนาติดก่อสร้างนะคะ
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็คุณสมเกียรตินี่ไง
อืม
แจ้งมาหนึ่งหกสี่สี่ยืนยันในพื้นที่อยุธยาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเป็นสายสามสี่ห้าสี่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม อืม
มาจากอำเภอผักไห่มุ่งหน้าแยกเสนา
ครับ
รถติดมากนะคะนี่ยืนยันมาจากคุณสมเกียรตินะคะ
อืม ครับผมแล้วก็เอ่อถ้าดูตรงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบนทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดหรือว่าตรงสะพานก่อเกิดอันเนี้ยการจราจรมีปริมาณรถมากนะครับถ้าพ้นมาแล้วเนี่ยก็โอเคครับไม่มีปัญหา
อืม
สำหรับท่านใดใช้การจราพิเศษฝั่งตะวันตกที่จะมาทางสามโคกมาทางลาดหลุมแก้วเนี่ยชะลอตัวตรงช่วงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพ้นมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะ
อืม ค่ะ
อืมรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ทางฝั่งของสายอีสานแล้วก็ฝั่งสายเหนือที่เข้ามาที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือดูรถเยอะหน่อย
นะ อืม
นะครับก็ดูแล้วน่าจะไม่น่าจะมีเติมมาจะจะมีเติมทางชุดแถวแถวตากฟ้า
ก็ไม่แน่นะยังไม่ค่ำ
นครสวรรค์เข้ามาก็เดี๋ยวคงต้องดูกันต่อ
นะคะ รอค่ำๆ
เออ
อาจจะเพิ่มมาก็ได้นะ
ครับครับ
แล้วก็หลายๆท่านที่เดินทางกันอยู่นะคะ
อืม
เพิ่มเติมได้นะ
ครับ
พื้นที่ไหนที่อาจจะติดขัดหน่อยกำลังตามมา
อืม
ก็ส่งเข้าเข้ามาได้นะคะ
ครับ
หมายเลขโทรฟรีหนึ่งหกสี่สี่เนาะ
ครับ
โทรมาหนึ่งหกสี่สี่โทรฟรี แฟนเพจก็ได้ Twitter หรือ X ก็ได้ ส่งภาพ
อืม
ส่งข้อความมาได้
ครับ
นี่คุณวินัยนึกมั่นบอกว่าเชิญชวนพี่น้องมาทำความดีถวายพระองค์ท่าน ขับรถแท็กซี่ส่งผู้โดยสารฟรีทั้งวันนี่
ครับ
ตอนนี้อยู่สายใต้ใหม่ครับ รถค่อนข้างมาก โอ้ สายใต้ใหม่รถเริ่มเยอะละ
อืมก็ถ้าดูถนนบรมราชชนนีเองตอนนี้ถ้าดูพื้นราบก็ยังเคลื่อนตัวได้นะฮะเข้ามาทางปิ่นเกล้ามาทางอรุณอมรินทร์ก็ยังถือว่าดีนะครับ
อืม
ส่วนฝั่งตะวันออกเดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยก็มอเตอร์เวย์เองตอนนี้เริ่มเริ่มคลายๆตัวละรับรถมาจากทางพัทยาชลบุรีอาจจะดูชะลอตัวหน่อยก็คือที่บริเวณหน้าด่านลาดกระบังแล้วก็เข้าออกระหว่าง
ค่ะ อืม
ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาทางใต้ต่างระดับทับช้างอันนี้ยังมีปริมาณรถมากทั้งสองด้านนะครับก็เป็นข้อมูลกัน
ค่ะ นะคะ อ่ะ
อืม
นอกจากนี้นี่คูณสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีเขาก็ไม่น้อยหน้าหนาแน่นเหมือนกันนี่ทีมงานขึ้นภาพให้แล้วในไลฟ์สดของเราคุณผู้ฟังคะ
ครับ อืม ใช่
สามสี่ศูนย์สุพรรณหนาแน่นติดก่อสร้างทาง
ก็ยังมีแนวก่อสร้างอยู่สำหรับทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์นะทางฝั่งของบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับก็ดูจากภาพแล้วก็คือยังหนาแน่นอยู่นะ
ค่ะ รถเยอะหนัก
ทุกนะฮะยังหนาแน่นอยู่นะ
นะคะ นะ
ทางโซนพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าถ้าพ้นมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะ
ค่ะ ได้นะ
ใช้การได้ใช้การได้ขอให้พ้นจากแถวแถวช่วงโซนที่มีแนวก่อสร้างแถวอำเภอบางปลาม้าก่อนนะฮะ
อืม อ่า นะคะ อ่ะ มาต่อ มาต่อ นี่คุณพี่แมน
อืม
เรซซิ่ง บอกสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ผมมาจากบุรีรัมย์
อืม
ใช้เส้นเขาช่องตะโก
อ๋อฮะ
รถเยอะวิ่งสบายครับ ทำความเร็วได้ดีอยู่ครับ ตอนนี้
สามสี่แปด
เขาบอกว่าถึงเขาหินซ้อนแล้วครับ
อืม อ๋อโอเคสามสี่แปดตาพญานนท์ดินแดงนะฮะรับรถมาจากทางฝั่งของบุรีรัมย์นะฮะนางรองเข้ามาก็ดีครับจะมีชะลอตัวก็คือตรงช่องเขาตะโกนเนี่ยแหละที่คุณพี่แมนบอกนะครับแล้วก็ลงมาทางเส้นทางสุพรรณสอนดูแล้วดีฮะดูแล้วดีโอเคไม่มีปัญหากับบินบุรีพนมสารคามแปลงยาวเอ่อเข้ามาทางเขตฉะเชิงเทราชลบุรีเองดีครับไม่มีปัญหาถือว่าคล่องตัวดีนะครับ
อืม ค่ะ นะ ดีเลย
อืม
คุณวุฒิไกรค่ะ เพิ่มเติมมาให้อีกนะ ว่าคุณอนิกาคุณตั้มครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปในแฟนเพจให้ครับผม ช่วงถนนพหลโยธิน รอยต่อเชียงรากน้อยกับประตูน้ำพระอินทร์ครับผมอ่าเขาจะส่งมาให้ในแฟนเพจนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
น่ารักมากๆเลยคุณผู้ฟังค่ะ
ครับผม
ทำได้เลยนะ ใครอยากจะส่งข้อมูลมานะคะ
อืม ครับ
คุณวุฒิไกรนี่นำหน้ามาแล้ว ส่งมาแล้ว
อ่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
มา น้องตั้มมีเส้นไหนปิดท้ายอีกไหมเหลืออีกสามนาที
อ่ะสามนาทีปิดท้ายก็ถ้าดูตอนนี้รอบนอกก็เคลียร์แล้วนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องดูในช่วงภาคค่ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างเอ่อพื้นที่ในเมืองที่อืมตอนนี้จุดที่ดูน่าเป็นห่วงหน่อยก็อ่ะถ้าดูบนทางพิเศษบ้างบนทางพิเศษก็จะดูรถเยอะหน่อยจะเป็นในชุดแถวทางพิเศษเฉลิมมหานครต่างระดับท่าเรือนะฮะก็จะดูทางฝั่งของอาราบบอนไก่แล้วก็ดาวคะนองเข้ามาจะมีชะลอตัวเข้าท่าเรือ
อืม เนาะ ค่ะ อืม
พ้นจากโค้งอนรงค์สำหรับรถที่ออกบางนาพ้นจากโค้งอนรงค์ออกไปดีกลับกันนะฮะมาจากหลังด่านบางนาตอนนี้ชะลอตัวอยู่ที่เนินสุขุมวิทหกสิบสองนะครับส่วนทางพิเศษศรีรัตน์เนี่ยเข้าออกตรงหน้าด่านอโศกเนี่ยอันนี้รถมาทั้งสองด้านนะครับเอ่อเส้นทางแถวโซนวิภาวดีรังสิตตอนนี้ถ้าดูจากต่างระดับอนุสรณ์สถานเข้ามาชะลอตัวผ่านฐานทัพอากาศผ่านท่าอากาศยานดอนเมืองนะพ้นมาแล้วมุ่งหน้าเข้าหลักสี่ก็ยังถือว่าใช้การได้นะครับแล้วก็จุดอื่นๆดูตอนนี้
อืม เป็นยังไง
ถ้าน่าเป็นห่วงก็ยังมีทางฝั่งของแจ้งวัฒนะหลักสี่มาทางวงเวียนบางเขนนั่นเองยังดูรถเยอะนะฮะแล้วก็ทางฝั่งในเมืองเองตอนนี้ก็ดูทางฝั่งปทุมวันนะฮะทางราชประสงค์ชิดลมเพลินจิตอันนี้ก็ยังดูรถมากหน่อยนะครับรวมไปถึงทางฝั่งอโศกสุขุมวิท
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็จะมีรถเยอะผ่านตรงช่วงตามจังหวัดสัญญาณไฟที่บริเวณแยกอโศกสุขุมวิทหน่อยนะครับอืม
อืมเห็นทีมงานขึ้นภาพมาว่าสระบุรีเตรียมเปิดช่องพิเศษ
อ๋อใช่
จะเปิดเพิ่มอีกใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ยเพราะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเปิดแล้วด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่จุดที่เตรียมก็คือเป็นช่วงรอยต่อแถวช่วงพื้นที่มวกเหล็ก
อ๋อ
เอ่อกมเดี๋ยวนะยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะ
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับที่มีการเปิดนะเพราะว่าต้องเร่งระบายรถรถที่มาจากทางฝั่งของ
อืม
เอ่อกลางดงปากช่องนี่แหละนะฮะก็พยายามเร่งระบายรถให้มันคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็วนะครับอืมอ่า
ค่ะ อืมเพราะว่าเขาบอกว่าจุดที่จะมีการเปิดช่องทางพิเศษก็คือกมสามสิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่มวกเหล็กแก่งคอยคุณผู้ฟังนะคะ
อืม ครับ อ่า
ก็จะได้ระบายรถให้เพราะว่ารถเยอะมากคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ ที่กำลังเดินทางกลับกันเข้ามา แล้วก็คาดการณ์ว่ายิ่งค่ำอาจจะยิ่งรถเยอะหรือเปล่า
อืม
นะ
ครับ
นะ น้องตั้มปิดท้ายแถบๆมอเตอร์เวย์ให้หน่อยได้ไหม
อ่าได้ครับมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะอ่ะปิดท้ายกันหน่อยก็ตอนนี้ด้านขาเข้าอ่าหน้าด่านลาดกระบังอันเนี้ยรถชะลอตัวเข้าหน้าด่านแล้วก็อย่างที่บอกไปผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็ทางต่างระดับทับช้างเนี่ยเขาออกตรงนี้จะดูมีรถมากทั้งสองด้านนะครับถ้าทางฝั่งขาออกเลยจากทางลงร่มเกล้าลาดกระบังออกมาก็ดีครับฝั่งกลับกันเลยจากแถวใต้ต่างระดับทับช้างมุ่งหน้ามาทางศรีนครินทร์พระรามเก้าก็ถือว่าใช้การได้นะฮะอืม
ถูกต้อง ค่ะ อืม นะคะนะอันนี้คือเป็นเส้นทางทั้งในเมืองนอกเมืองต้อนรับวันหยุดวันแม่เดินทางกลับกันเข้ามา
ครับ อืม อ่า ครับ
แต่ที่ไม่แนะนำเลยนะตอนนี้ก็คือ เอ็ม หก
ก็ เอ็ม หก จะแน่น
นะคะจะเยอะหน่อย
แนะนำให้ใช้พื้นราบมาดีกว่า
ท้ายแถว นะคะใช้พื้นราบดีกว่าเผื่อใคร
ครับ อืม
ยังมาไม่ถึงเนาะหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่จะมาใช้
ครับ
เอ็ม หก ดีหรือเปล่ายังไง
ครับ
นะคะ ทางออก เอ็ม หก แน่นหน่อย หมดเวลาแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ